สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจเซลจอยทุกท่านนะคะ วันนี้จอยก็จะพามาชมรถรุ่น Mu-X 2023 1.9 Elegant นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,379,000 บาท ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ารุ่นนี้เปลี่ยนอะไรมาบ้างนะคะ ก็เริ่มต้นกันที่กระจังหน้าเลย กระจังหน้าก็คือด้านหน้าเนี่ยก็คือเปลี่ยนสีเฉดที่เข้มขึ้นนะคะ รวมมาตรงที่ไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ จะดีไซน์ที่สีเข้มขึ้น ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราแพนเข้ามาดูในส่วนของภายในนะคะ ภายในที่เพิ่มขึ้นมา ภายในที่เพิ่มขึ้นมาก็ หลักๆเลยนะคะ เด่นที่สุดก็คือในส่วนของสีเบาะนะคะ ก็คือเปลี่ยนสีเบาะที่เข้มขึ้นโทนสีน้ำตาลนะคะ แต่ก็ยังเป็นเบาะคูลแม็กอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอแสดงผลก็ยังคงเป็น 9 นิ้ว แล้วก็พร้อมกล้องมองหลังอยู่แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ มาพร้อม multifunction ที่พวงมาลัยสามารถล็อกความเร็วแล้วก็ควบคุมเครื่องเสียงได้นะคะ ในรุ่นนี้ก็ยังมีเซ็นเซอร์ 8 จุดเหมือนเดิมนะคะ ในรุ่น Elegant ตัวนี้ก็เบาะด้านคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ด้านผู้โดยสารด้านหน้า ด้าน ผู้โดยสารด้านหน้าก็ยังเป็นปรับแมนนวลอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีเบาะตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวเบาะก็พับได้ประมาณนี้เลย และในส่วนที่เพิ่มขึ้นมาในรุ่น Elegant นะคะ ก็เป็นพวกระบบ Smart Tailgate นะคะ สามารถ ตัวนี้เปิดประตูท้ายโดยที่เราไม่ต้องใช้รีโมทเลยนะคะ ก็ระบบการทำงานนะคะ ก็ อันดับแรกเลยคือล็อกรถก่อนนะคะ ล็อกรถเสร็จให้เราเดินเข้าไป สามารถเดินตรงด้านท้ายรถตรงกลาง หรือเดินออกจากด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้เลยนะคะ แต่เลือกสมมติว่าถ้าเราเดินออกจากเดินเข้าทางด้านไหนนะคะ ก็ออกทางด้านนั้นนะคะ ก็ลักษณะการทำงานก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็ยืน แล้วก็เราเดินเข้าไป1ก้าวนะคะ แล้วก็สัญญาณจะดังแล้วเราก็ถอยค่ะ ระบบก็จะทำงานทันทีนะคะ ใช้งานง่ายค่ะในรุ่นนี้ก็แล้วก็เวลาปิดนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราเดินเข้าไป1ก้าว แล้วก็ถอยออก1ก้าวค่ะ ระบบเซ็นเซอร์จะทำงาน ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ รอบๆคันก็ ยังสวยยังคงเป็น Mu-X เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะ มี ครีบปลาฉลามเสาอากาศ เป็นครีบปลาฉลามอยู่ด้านบนนะคะ ในรุ่น Elegant ล้อแม็กยังเป็นล้อแม็กลายเดิมอยู่นะคะ นี่ล้อแม็กก็ประมาณนี้เลย ก็สวยๆ จบๆ กันแบบนี้ก็อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนแต่งอะไรเพิ่มบ้างก็สามารถแจ้งเซลล์จอยได้เลยนะคะ จอยก็จัดโปรทุกรุ่นเลย ก็ถูกใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพจ Isuzu UNT by เซลจอยติดต่อจอยได้เบอร์โทร 0806601022 ก็วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้มีรถรุ่นไหนเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจอยจะพามารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย